สวัสดีครับผมไวพจน์ ชาแนล หลังจากกรีดแล้วก็ มาเบิง เลาะเบิงน้ำยางพี่น้อง มีสวนวังซ้ง พี่น้อง มีดที่สอง มีดที่สอง พอได้อยู่เลยเนาะพี่น้องเริ่ม เอาท่านได้หยอดเริ่มเป็นหนังหมูน้ำลุ่ม พอได้อยู่ ออกอยู่เลย ออกอยู่พี่น้อง ที่สองตัวหลายกะ มีดแรกก็ออกหลายเลย อืม นี่มีดสอง หน้าต่ำแน่ตัวนี้ หน้าต่ำบวกหน้าสูงล่ะ ตัวนี้ หยุดแล้ว เวลาหยอดนะมันเนี่ย ปูเทิง ออกดีอยู่พี่น้อง กูล่าง กูล่างบอก สองโผ <laughs> ออกพอได้ครับ ยังหมดออกปานใดตัวนี้บ่ถมฮอด ก้อนเก่า จะเหลือก้อนเก่าก้อนหนึ่ง จกนะครับ จก หลายเติบเลย หลายครับถือว่าหลายได้ต้นหนึ่งมันออกหน้าต่ำว่าเดี๋ยวน้ำต้นใหญ่หน้าต่ำ ก็ได้ ดู ต้นนี้ดูยังน้อยมามับอยู่บัดนี้ อุดมสมบูรณ์บ่ ดูนี่ มับมับมับอยู่ ยางสองมีดครับยางสองมีด รวมมีดกรีดเปิดกรีด นี่แกะแล้ว มีดแรกก็ได้แกะแล้ว มีดสองยังย่อยอยู่ ประมาณนี้ครับผม ประมาณครึ่งโปนะ มีดที่สองของวังซ้งสวนหลานสาว ฝากนะพี่น้อง ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์ กดติดตามไวพจน์ ชาแนล ไวพจน์เกิ่งประเทศ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ